สื่อเพื่อการเรียนรู้ เรื่อง การคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตน โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 9 การคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตนคืออะไร การคิดแยกแยะผลประโยชน์ส่วนรวมและผลประโยชน์ส่วนตน เป็นแนวทางการแก้ปัญหาการทุจริตอย่างยั่งยืน ต้องเริ่มต้นจากการแก้ไขที่ตัวบุคคล โดยการปรับเปลี่ยนระบบการคิดของคนในสังคม ให้แยกแยะได้ว่า เรื่องใดเป็นผลประโยชน์ส่วนตน เรื่องใดเป็นผลประโยชน์ส่วนรวม ต้องแยกออกจากกันให้ได้อย่างเด็ดขาด ไม่นำมาปะปนกัน ไม่เอาประโยชน์ส่วนรวมมาเป็นประโยชน์ส่วนตน ไม่เอาผลประโยชน์ส่วนรวมมาทดแทนบุญคุณส่วนตน ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและพวกพ้องเหนือกว่าประโยชน์ส่วนรวม กรณีเกิดผลประโยชน์ขัดกัน ต้องยึดประโยชน์ส่วนรวมเหนือกว่าประโยชน์ส่วนตน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งมีอำนาจหน้าที่ที่จะต้องตัดสินใจเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของส่วนรวม หากปล่อยให้มีผลประโยชน์ส่วนตน หรือความสัมพันธ์ส่วนตนเข้ามาเกี่ยวข้องในการตัดสินใจแล้ว ย่อมต้องเกิดการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนตน และผลประโยชน์ส่วนรวม หรือผลประโยชน์ทับซ้อน โดยความเสียหายจะตกอยู่กับประชาชนและประเทศนั่นเอง โดยมีรูปแบบของระบบการคิดดังนี้ ระบบการคิดฐาน 10 และระบบการคิดฐาน 2 ระบบเลขฐาน 10 เป็นระบบที่มีตัวเลข 10 ตัว คือ 0 ถึง 9 เป็นระบบคิดเลขที่เราใช้ในชีวิตประจำวันกันมาตั้งแต่จำความได้ ไม่ว่าจะเป็นการใช้บอกปริมาณหรือบอกขนาด ช่วยให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันในการสื่อความหมาย สอดคล้องกับระบบอนาล็อกที่ใช้ค่าต่อเนื่องหรือสัญญาณ ซึ่งเป็นค่าต่อเนื่องหรือแทนความหมายของข้อมูลโดยใช้ฟังก์ชันที่ต่อเนื่อง ระบบคิดฐาน 10 จึงเป็นระบบการคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่มีตัวเลขหลายตัว อาจหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้หลายทาง เกิดความคิดที่หลากหลาย ซับซ้อน หากนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ จะทำให้เจ้าหน้าที่ของรัฐต้องใช้ดุลยพินิจเยอะ อาจจะนำประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมมาปะปนกันก็ได้ แยกแยะประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมออกจากกันไม่ได้ ตัวอย่างการคิดฐาน 10 เช่น การใช้น้ำประปาหลวงล้างรถส่วนตัว นำรถยนต์หลวงมาใช้ในธุระส่วนตัว นำวัสดุครุภัณฑ์หลวงไปใช้ส่วนตัว การรับของขวัญจากผู้มาติดต่อราชการ อยากให้ลูกสอบติดโรงเรียนดัง ก็ใช้ระบบอุปถัมภ์ เป็นต้น โดยสรุปการคิดระบบฐาน 10 ตามแผนผังที่ปรากฏดังนี้ เรียนรู้อย่างเข้าใจ ระบบคิดฐาน 2 ระบบเลขฐาน 2 เป็นระบบเลขที่มีสัญลักษณ์เพียง 2 ตัว คือ 0 กับ 1 สอดคล้องกับระบบดิจิทัลที่มีลักษณะการทำงานภายในเพียง 2 จังหวะ คือ 0 กับ 1 หรือ on กับ off ตัดกันเด็ดขาด ระบบคิดฐาน 2 จึงเป็นระบบการวิเคราะห์ข้อมูลที่มีการเลือกเพียง 2 ทางเท่านั้น คือ 0 กับ 1 และหมายถึงโอกาสที่จะเลือกได้เพียง 2 ทาง เช่น ใช่กับไม่ใช่ เท็จกับจริง ทำได้กับทำไม่ได้ ประโยชน์ส่วนตนกับประโยชน์ส่วนรวม เป็นต้น จึงเหมาะกับการนำมาเปรียบเทียบกับการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ของรัฐที่จะต้องแยกเรื่องตำแหน่งหน้าที่กับเรื่องส่วนตัวออกจากกันได้อย่างเด็ดขาด และไม่กระทำการที่เป็นการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวม ตัวอย่างของการคิดฐานสองไม่นำของหลวงไปใช้เลย โดนตำรวจแจกใบสั่งก็เสียค่าปรับตามกฎหมาย ไม่ติดสินบนเจ้าหน้าที่ เพื่อที่จะไม่ต้องเสียเวลาไปสถานีตำรวจ ไม่รับของขวัญจากผู้มาติดต่อราชการ และไม่ใช้เวลาราชการในเรื่องส่วนตัว สรุปการคิดระบบฐานสองดังแผนภาพที่ปรากฏได้ดังนี้ ดังนั้นการแก้ปัญหาทุจริตแบบยั่งยืนคือต้องคิดได้ คิดดี และคิดเป็น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ